สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ครูคะขออนุญาตค่ะ ไม่ทราบว่าได้ ด่าน้องฟอนต์ไหมคะ ที่บอกว่าน้องไม่อ่านหนังสือน้องเป็นใบ้เหรอค่ะ คุณแม่ก็เลยงงว่าคุณครูท่านไหน
คุณ
ย้ายกลับบ้านคืออะไรคะคุณครูฟอนต์ออกไปก่อน
ห้องนี้ ห้องนี้
อันนี้คืออะไรคะ
ไม่ไหวแล้วครูจะเป็นประสาทด้วย
กับลูกหนูใช่ไหมคะ
ไม่ใช่กับลูกหนูหรอกกับผู้ปกครอง
กับผู้ ครูคะขออนุญาตค่ะ ไม่ทราบว่าได้ ด่าน้องฟอนต์ไหมคะที่พิมพ์ ค่ะขอ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ คุณครูค่ะ พอดีน้องเขาแจ้งอะค่ะ บอกว่าคุณ
ไม่ได้ด่าครูเนี่ยเลยด่า
ใช่ค่ะเขาบอกว่าแต่แต่อันนี้หนูไม่รู้ว่าเป็นครูท่านไหนนะคะ
ด่าว่า
บอกว่าน้องไม่อ่านหนังสือน้องเป็นใบ้เหรอค่ะ คุณแม่ก็เลยงงว่าคุณครูท่านไหน
คุณครูคนไหนไหนเรียกคนมาสิ
คุณแม่ ค่ะ
ครูไม่เคยว่าเลยปัญญาอ่อนก็ไม่เคยว่า
แล้วก็
ครูบอกว่าถ้าใครไม่อ่านหนังสือเดี๋ยวมันจะเป็นใบ้
ค่ะแล้วน้องก็บอกว่าฟอนต์ไม่อ่านหนังสือแม่แล้วคราวนี้
ทำไมเขามีปัญหามากจังเลยเขาเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็อันนี้มีคนเดียวในห้องที่มีปัญหาเยอะเลย
ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาค่ะคุณครู
เดี๋ยวก็คนนั้นตี
มันไม่ได้มีปัญหาค่ะ เพราะว่าตั้งแต่รอบแรกแล้วค่ะ ที่น้องไทเกอร์มาทุบพี่
คนนั้นตีคนนี้ทำ
แล้วคราวนี้คุณครูบอกว่า อ่า น้องน้องน้องคนที่ทำน้องฟอนต์น่ะ เป็นคนเริ่มก่อน แล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าอ่าให้คุณพ่อไปเคลียร์ที่โรงเรียนพอมาปุ๊บคุณครูก็ไม่ได้สนใจนะคะ คุณครูก็ไม่ได้สนใจแล้วคราวนี้คุณครูก็เลยบอกว่า อ่า พอดีน้องน้องคนเนี้ยโดนน้องฟอนต์ทำก่อน คุณพ่อก็เลยอธิบายว่าคุณครูครับ ขออนุญาตนะคะพอดีน้องฟอนต์โดนกระทำก่อน ให้คุณครูฟังตั้งแต่ตรงนั้นคุณครูเหมือนอคติกับลูกหนูเลยค่ะ
มันมีปัญหาตลอดอ่ะคนอ่ะ
ไม่ก็คุณครูก็ต้องพูดกับหนูไม่ใช่ไปลงกับลูกหนูค่ะ
อะไร ไม่ได้ไปลงกับเขาแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเลยเพราะว่า
ค่ะ แต่ว่าน้องบอกตลอดว่าเวลามาโรงเรียนแม่หนูกลัวคุณครูนะหนูก็เลยบอกว่ากลัวคุณครูทำไม
เขาไม่เขาไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวเพราะว่าครูไม่ได้ดุไม่ได้ด่าครูมีแต่บอกบอกทุกคนบอก ผู้ชายน่ะผู้ชายไม่อ่านหนังสือเลยครูก็บอกว่าใครไม่อ่านหนังสือเดี๋ยวจะเป็นใบ้นะก็แค่นั้นแหละแล้วปัญญาอ่อนก็ไม่เคยพูดจากปากครู
ฟอนบอกว่าอะไร ฟอนบอกว่าอะไรเมื่อคืนอ่ะ
บอกว่าปัญญาอ่อนแล้วก็บอกเป็นใบ้เลย
ว่าครูเนี่ยนะเหรอพูด
ใช่ค่ะคุณครูลองเรียกน้องมาคุย
ครูบอกว่า ไหนฟ้อนมานี่สิ
ค่ะ
ย้ายไปเถอะย้ายกลับบ้านเถอะขอร้องเถอะครูจะเป็นประสาท
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูแจ้งผอก่อนถ้าจะย้ายหนูย้ายห้องได้ค่ะอันนี้หนูไม่มีปัญหาค่ะ
ย้ายห้องก็ได้ ย้ายห้องเขาก็ไม่รับเพราะว่าแล้วไปถามครูอนุบาลครูอนุบาลก็บอกมีปัญหาตลอดเลย
อ๋อ ครูอนุบาลก็แจ้งใช่ไหมคะอ่าโอเค
ครูอนุบาลเขาก็บ่นว่ามีปัญห ตลอดเลย
อ่าครูอนุบาลก็แจ้ง
ทั้งห้องเนี่ยมีมีเนี่ย
ฟอนต์มานี่มาหาครูก่อนลูก
มานี่ซิไหนใครว่าปัญญาอ่อน
มาว่ามานี่ก่อน ที่ฟอนต์เล่าให้แม่ฟังไงลูก
ไหนมาใกล้ๆหน่อย
อ่าเล่าให้ครูฟัง
มาใกล้ๆหน่อย
อ่าหนูเล่าเลย อ่าเล่า
อ่าครูคนไหนบอกว่าปัญญาอ่อน
ที่ฟอนต์ว่าหนูไม่ได้อ่านหนังสือคุณครูก็เลยมาว่าเป็นใบ้เหรอ แล้วก็ปัญญาอ่อนที่ฟอนต์เล่าให้แม่ฟังเมื่อเย็นน่ะ
ใครว่าปัญญาอ่อนครูบอกว่าใครไม่อ่านเดี๋ยวจะเป็นใบ้นะ
ใช่ไหมครูพูดไหมแล้วครูพูดโดยรวมหรือบอกฟอนต์คนเดียว
บอกผู้ชายทั้งห้องเลยผู้ชายสี่ห้าคนไม่อ่านหนังสือ มีแต่เสียงมีแต่ผู้หญิงอ่าน แล้วใครว่าหนูปัญญาอ่อน
เนาะลูก
ใช่ว่าลูก
ไม่ได้อคติกับเขานะแต่ว่าอคติกับผู้ปกครองว่าผู้ปกครองน่ะไม่รู้อะไรนะทั้งห้องไม่มีใครมีปัญหาเลยนะ
อคติกับหนูเหรอคะ
ไม่ได้ว่าหนูเนี่ยคุณพ่อน่ะเดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้
อ้าวคุณพ่อได้ยังไงคะพอดีหนูเป็นคนแจ้งให้เขามาค่ะ หนูเป็นคนบอกว่าคุณพ่อเข้าไปหน่อยเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนพูดจาแบบเป็นคนพูดไม่เพราะหนูพูดตรงๆเลยหนูก็เลยให้เขาใจเย็นมาคุยกับคุณครูค่ะ
แจ้งให้ใคร ก็เลยไปไปถามครูอนุบาลว่าเขาเป็นยังไงครูอนุบาลเขาบอกว่า พ่อแม่เขาน่ะเรื่องเยอะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ครูอนุบาลเขาก็บอกอยู่ว่าเรื่องเยอะ
อ๋อครูอนุบาลใช่ไหมคะ ค่ะ
บอกเขาก็เขาก็บอกอยู่ว่า
อืม
เดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็คนนั้นทำเดี๋ยวก็คนนี้ทำ
หลักๆคือลูกหนูทำหนูก็ยอมรับแต่หนูก็มาขอโทษตลอดนะคะอนุบาลหนูก็รู้ว่าลูกหนูว่าซน
ก็เลยเออ อ๋ออนุบาลทำเขา
ใช่ค่ะลูกหนูไปทำเขาหนูก็มาไหว้ลูกเพื่อนแล้วหนูก็บอกให้เพื่อนเนี่ยเอ้ยให้เพื่อนน่ะยืนตรงนี้ให้ลูกหนูขอโทษ
ครู ครูว่าย้ายกลับบ้านเถอะเพราะว่า
ย้ายกลับบ้านคืออะไรคะคุณครูฟ้อนออกไปก่อน
ห้องนี้ ห้องนี้
อันนี้คืออะไรคะ
ไม่ไหวแล้วครูจะเป็นประสาทด้วย
กับลูกหนูใช่ไหมคะ
ไม่ใช่กับลูกหนูหรอกกับผู้ปกครอง
กับผู้ปกครองคือคุณครูก็ชี้มาเลยว่าเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่คุณครูก็แจ้ง
ทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ
อ่าค่ะเดี๋ยวหนูไปแจ้งผอค่ะว่าคุณครูแจ้งอย่างนี้จะได้รู้หมด
เพราะครูไม่ไหว ไม่ไม่ไหวมันไม่ไหว
อ่าได้ค่ะหนูก็ไม่ไหวกับครูเหมือนกันค่ะจะมาอคติกับเด็กคือหนูก็ไม่ไหวค่ะ
เออดีแล้วล่ะ เด็กก็เด็กเด็กก็เด็กนั่นแหละแต่ว่าผู้ปกครองน่ะทำไมอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ อ้าวแล้วมันมีอะไรคุณครูมีปัญหาอะไรพิมพ์ลงไปคุณครูไม่เคยแจ้งอะไรเลยคุณครูอยู่ๆผู้ปกครองพิมพ์ว่าอย่างนี้คุณครูกลับมาตอนเช้ามาลงกับนักเรียนหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่คุยกับผู้ปกครองไม่แชทมาทั้งๆที่พ่อเขาเป็นคนพิมพ์ไลน์ไปว่าคุณครูคุณครูพูดแบบนี้ไหมคะคุณครูไม่ตอบอะไรเลยไม่พูดเลยค่ะ
ตอนเช้ามาลงกับนักเรียน เนี่ยเพิ่งจะตอบไปเมื่อกี้นี่
แต่ว่าคุณพ่อเขาแจ้งเมื่อคืนใช่ไหม อันนี้หนูพูดผิดยังไงหนูก็ไม่เข้าใจเพราะว่าหนูพยายามแจ้งคุณครูในไลน์มาตลอดว่าเออฟอนต์เป็นเม็ดอันนี้อันนี้นะหนูก็ไปแจ้งรองผอว่าผอคะอ่าพอดีเพื่อนน้องเป็นน้องไทเกอร์เป็นอ่าโรคเออมือเท้าปากคุณครูแบบแจ้งครูที่ปรึกษาได้ไหมว่าเป็นกลัวลูกติดต่อหนูก็บอกไปอย่างนี้คุณครูบอกเดี๋ยวแจ้งให้แล้วก็เงียบไปเลยสักพักลูกหนูก็ติดจริงๆก็สรุปแล้วพวกหนูผิดอืม แต่เวลาเด็กคนไหนป่วยอย่างเงี้ยแต่ไม่แจ้งผู้ปกครองว่าน้องป่วยแต่จะมาบอกว่าลูกหนูเป็นคนเผยแพร่แต่ว่าพอลูกหนูป่วยปุ๊บพ่อก็พิมพ์ไปเลยว่าน้องป่วยเป็นโรคมือเท้าปากวันแรกมีอาการเท่านั้นนี้พ่อเขาพิมพ์หมดแต่ไม่มีใครตอบรับเลย หนูก็ไม่เข้าใจว่าถ้าหนูผิดตรงไหนคุณครูแย้งเลยว่าเออผู้ปกครองผิดตรงนี้หนูน้อมรับ ค่ะ
ยายยาย เดี๋ยวไปบอกผอก็ได้
เราไปคุยกับผอ
ได้ค่ะ
ถ้าจะอะไรยังไงก็ไปคุยกับผอ